เคยรู้สึกไหมครับว่า อยากจะกดปุ่มรีเซ็ตให้กับพลังงานในร่างกายของตัวเองสักหน่อย วันนี้เราจะไปสำรวจกระบวนการที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เรียกว่า แสงธรรมควอนตัมครับ ซึ่งเป็น retreat หนึ่งวันที่เขาบอกว่าสามารถทำสิ่งนั้นได้เลย คือการปรับจูนพลังงานทั้งหมดในร่างกาย จบภายในวันเดียว สโลแกนของ retreat นี้ทรงพลังมากเลยนะครับ ไฟ น้ำแข็ง น้ำทองคำ การรีเซ็ตขั้นสูงสุด คำสี่คำนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ชื่อธาตุธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วกิจกรรมนี้เหมาะกับใครกันล่ะ ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ เขาบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่ากำลังแบกรับพลังงานเก่าๆ ที่มันไม่จำเป็นอีกต่อไป แล้วก็พร้อมที่จะสลัดมันทิ้งไปซะ เพื่อที่จะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง แล้วก็ก้าวเข้าสู่มิติทางจิตวิญญาณใหม่ๆ ครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการเตรียมตัวที่ดีใช่ไหมครับ ส่วนแรกก็เลยเป็นเรื่องของฟิสิกส์และการให้อภัยครับ ซึ่งก็คือการวางรากฐานทั้งทางจิตใจ แล้วก็พิธีกรรม ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการรีเซ็ตแบบเต็มรูปแบบกัน ทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดที่บอกเลยว่ามีความหมายลึกซึ้งมากครับ ตั้งแต่การถวายพานผ้าขาวเพื่อแสดงความเคารพครูบาอาจารย์ การขอขมากรรมเพื่อปลดเปลื้องสิ่งเก่าๆที่ติดค้าง ไปจนถึงการปล่อยปลาที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการให้ชีวิตใหม่ และปิดท้ายด้วยการทำทานบารมี เพื่อเปิดทางรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งครับ ทุกขั้นตอนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเคลียร์พื้นที่ทางจิตวิญญาณให้ว่าง ให้พร้อมรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามานั่นเอง พอผ่านพิธีกรรมแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ภาคทฤษฎีที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย เขาเรียกว่า spiritual physics briefing ครับ แนวคิดหลักๆ ก็คือการเอาภูมิปัญญาโบราณเกี่ยวกับธาตุทั้ง สี่ มาเชื่อมโยงเข้ากับคำศัพท์จากโลกของฟิสิกส์ควอนตัมเพื่อสร้างกรอบความเข้าใจใหม่ว่า ร่างกายของเราจะถูกรีเซ็ตในระดับพลังงานได้ยังไง สไลด์นี้เผยให้เห็นการตีความที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากเลยนะครับ ถ้าแต่ละอย่างเนี่ยถูกมองในมุมมองใหม่หมดเลย ใบพลูทำหน้าที่เหมือน biofilter ที่คอยดักจับพลังงานลบ แสงเทียน เปรียบเหมือนโฟตอนเลเซอร์ที่พุ่งเป้าไปที่การชำระล้าง น้ำแข็งใช้เพื่อรีเซ็ตระบบอย่างฉับพลัน และสุดท้าย ทองคำกลายเป็นตัวนำยิ่งยวดที่ช่วยส่งพลังงานใหม่เข้าสู่ร่างกายเราอย่างสมบูรณ์ และด่านสุดท้ายของการเตรียมตัวครับ ก็คือการทำสมาธิเพื่อปรับคลื่นสมองของเราให้เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าอัลฟาแล้วก็ธีตาซึ่งเขาว่ากันว่านี่คือสภาวะที่จิตใต้สำนึกของเราเปิดรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดเลยทำให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสุดๆสำหรับการชำระล้างในขั้นตอนต่อไปครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้แหละ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกได้ว่า เข้มข้นและน่าทึ่งที่สุดของรีทรีตนี้แล้ว นั่นคือการทดสอบด้วยไฟและน้ำแข็งครับ การทดสอบแรกเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยธาตุที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ ไฟนั่นเอง มาดูกันครับว่า การชำระล้างด้วยไฟในที่นี้เขาทำกันยังไง เขาจะให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยทำสมาธิกสิณไฟกันเป็นคู่นะครับ โดยใช้เทียนสองเล่มที่ห่อด้วยใบพลู การเพ่งเปลวเทียนนี้มีจุดประสงค์เพื่อชำระล้างจักระทั้ง เจ็ด จุดในร่างกาย และที่น่าสนใจคือ จะมีการตรวจวัดระดับพลังงานทั้งก่อนและหลังทำสมาธิ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วย และหลังจากที่ผ่านความร้อนแรงของไฟไปแล้ว เราก็จะเปลี่ยนฉากไปเจอกับความเย็นแบบสุดขั้วที่อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ ใช่แล้วครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่าการช็อกสองขั้นตอนเลยนะ เริ่มจากการชำระล้างจักระทั้ง เจ็ด ด้วยความร้อนที่เกิดจากการเพ่งกสิณไฟ จากนั้นก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าช็อคเซลล์หรือก็คือการลงไปแช่ในอ่างน้ำแข็ง เพื่อขับไล่พลังงานเก่าๆที่ไม่ดีออกไปแบบฉับพลัน ปรัชญาเบื้องหลังของกระบวนการสุดขั้วนี้คืออะไร ก็คือการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง โดยสิ้นเชิงเลยครับ จากร่างกายที่เชื่อว่าเต็มไปด้วยพลังงานลบ ความเครียดที่สะสมมา ไปสู่สภาวะที่ว่างเปล่าและบริสุทธิ์ มันเหมือนกับผ้าใบที่ถูกเช็ดจนสะอาด พร้อมที่จะถูกแต่งแต้มด้วยสีสันใหม่ๆนั่นเองครับ หลังจากที่ผ่านการช็อกแบบสุดขั้วไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่อ่อนโยนลงมาหน่อย นั่นก็คือการเกิดใหม่ในน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ร่างกายถูกรีเซ็ตจนเหมือนจะว่างเปล่าไปแล้วใช่ไหมครับ ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะได้นั่งสมาธิในอ่างน้ำมนต์ที่ผสมด้วยดอกไม้มงคลถึง เก้า ชนิดเลยนะครับ เชื่อกันว่านี่คือการเติมพลังงานใหม่เข้าไป ซึ่งเป็นพลังงานแห่งความเมตตาและความงดงาม จากนั้นก็เป็นการนวดที่เรียกว่า Deep Balance ซึ่งบอกเลยว่านี่ไม่ใช่การนวดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นการทำงานกับแนวกระดูกสันหลัง ซึ่งเป็นที่ตั้งของจักระทั้ง เจ็ด มีการใช้ความร้อนจากใบพลู และก็สิ่งที่เรียกว่าคริสตัลแห่งความดีงาม ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มีการใช้คำสั่งทางจิตเพื่อล้างระบบประสาทด้วย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ใบพลูที่ใช้แล้วเนี่ยต้องถูกเอาไปใส่ในถุงดำปิดผนึกทันที ห้ามแตะต้องเด็ดขาด เพราะเชื่อว่ามันดูดซับพลังงานลบทั้งหมดไปแล้วนั่นเองครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือการลงรหัสด้วยทองคำ กระบวนการลงรหัสสุดท้ายนี่ละเอียดอ่อนมากจริง ๆ ครับ เขาแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนชัดเจนเลย เริ่มจากการเขียนสัญลักษณ์จักรวาลลงบนกระดูกสันหลังแต่ละข้อ จากนั้นก็ประทับตราด้วยทองคำเปลว พร้อมกับท่องรหัสพิเศษ และสุดท้ายคือการเชื่อมวงจรพลังงาน ให้ไหลเวียนตลอดแนวสันหลัง พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ให้กับร่างกายเราเลยครับ เป้าหมายหลักของขั้นตอนนี้ก็คือ เพื่อตรึงรหัสไว้อย่างถาวร เหมือนเป็นการฝังโปรแกรมใหม่เข้าไปในร่างกาย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไปเลยครับ มาถึงส่วนสรุปกันแล้วนะครับ นี่คือบทสรุปของการเดินทางเพื่อรับรหัสแห่งจักรวาลใหม่ทั้งหมด สไลด์นี้สรุปการเดินทางทั้งหมดในวันเดียวให้เราเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ตั้งแต่เช้าที่มีการเตรียมความพร้อม ช่วงกลางวันที่ต้องผ่านการทดสอบสุดขั้ว ตอนบ่ายที่เหมือนได้เกิดใหม่อย่างอ่อนโยน และปิดท้ายในตอนเย็นด้วยการประทับตรารหัสใหม่ เป็นกระบวนการที่นำพาผู้เข้าร่วมจากจุดเริ่มต้น ไปสู่จุดหมายอย่างเป็นลำดับขั้นตอนจริง ๆ ครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี่ มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะคะว่า เมื่อพิธีกรรมโบราณมาเจอกับภาษาของควอนตัมฟิสิกส์ สิ่งที่กำลังถูกรีเซ็ตกันแน่ มันคือจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นระบบชีววิทยาของร่างกายเรากันแน่